สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 ในเวลานี้ก็ 6 นาฬิกา 49 นาทีนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก็ช่วงเช้าๆก็จะมีเมฆอยู่ที่ บริเวณอีสานตอนบนด้านจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะที่โซ่พิสัยนะครับ มีเมฆยังมีเมฆฝนตกค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็พอมีเมฆบังแดดให้นะครับ ในบริเวณ พื้นที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆของภาคอีสานเช้านี้นะครับ ก็คงจะฟ้าโปร่งใสมีแดดนะครับ พื้นที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนกลางนะครับ ขอนแก่น กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดดูแล้วไม่มีเมฆเลยนะครับยโสธรอำนาจเจริญ ดูแล้วไม่มีเมฆเลยนะครับ มีเมฆอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬที่เดียวในเช้านี้นะครับ ก็ส่วนอีสานตอนล่างนะครับ อีสานตอนล่างก็มีเมฆหนาแน่นอยู่บริเวณ ตอนล่างของ โคราชนะครับ นครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์แถวนี้ก็ยังพอมีเมฆอยู่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณรอยต่อกับพื้นที่กัมพูชานะครับ ยังมีเมฆอยู่ ส่วนวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็คงจะ ภาคอีสานฝนก็จะเบาบางลงนะครับ ถ้าจะมีก็เป็นช่วงเย็นๆบริเวณอีสานตอนล่างนะครับ แถวโคราชแถวบุรีรัมย์นะครับ ตอนบ่ายและค่ำน่าจะมีอยู่บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ ช่วงสายๆนะครับ ประมาณเที่ยงถึง บ่าย 2 โมงนี้ก็คงจะมี ฝนอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออก ของไทยเราก็น่าจะเป็นแถว ระยอง ตราดนะครับ จันทบุรีนะครับ ระยองตราดจันทบุรีในช่วง เที่ยงถึงบ่ายนะครับ ส่วนพื้นที่ ภาคกลางเราไปดูพื้นที่ภาคกลางนะครับ พื้นที่ภาคกลางณเวลานี้ก็ไม่มีฝนเลยนะครับ ปลอดโปร่ง ไม่มีฝนเลยแต่มีเมฆอยู่บริเวณรอยต่อระหว่าง อยู่รอยต่อระหว่าง ปราจีนบุรีกับ อีสานนะครับ กับโคราชนะครับ มีเมฆอยู่บริเวณแถว สีคิ้วนะครับ สีคิ้วมวกเหล็กของสระบุรีแถวนี้ก็มีเมฆยังมีเมฆอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มีฝนนะครับ สำหรับฝนของภาคใต้นะครับ บ่ายและค่ำวันนี้ฝนจะไปอยู่ที่ภาคใต้นะครับก็คงจะเป็นเน้นอยู่ที่บริเวณ ก็คงจะเป็นเน้นอยู่ที่แถวบริเวณตอนกลางๆของภาคใต้นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็มีเมฆหนาแน่นอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานี ภูเก็ตนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ตอนกลางของภาคใต้สำหรับบ่ายและค่ำวันนี้ก็ฝนก็จะไปหนักอยู่ที่นั่นนะครับ จะไปตกอยู่ที่นั่น นะครับ โดยเฉพาะช่วงบ่ายและค่ำนะครับ ในเช้านี้ก็ยังมีประปรายอยู่ที่ สุราษฎร์ธานีนะครับระนอง ก็ วันนี้ฝนยืนยันฝนไป ตกอยู่ที่ภาคใต้นะครับ พี่น้องชาวใต้ก็ได้รับน้ำฝนกันนะครับในช่วงนี้นะครับ บ่ายและค่ำวันนี้ก็จะหนาแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 ส่วนอีสานเราก็คง อีสานตอนบนเรานะครับ แถวบึงกาฬก็คงจะมาในรอบดึกเหมือนเดิมนะครับ ในรอบกลางดึกเหมือนเดิมช่วงประมาณ ก็หลังเที่ยงคืนไปนะครับ อีสานตอนบนก็บึงกาฬหนองคาย นครพนม สกลนครตอนบนนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ บ้านม่วงก็ได้กับเขาอยู่นะครับ ก็ได้กับบึงกาฬเดียว เมื่อวานในช่วง หัวค่ำก็แถวบึงกาฬหนองคายก็ตกอยู่นะครับ ก็ล้ำเข้ามาในพื้นที่บ้านม่วงของสกลนครได้อำเภอเดียวนะครับ สำหรับหลังเที่ยงคืนไปคืนนี้อีสานตอนบนก็มีนะครับ ส่วนอีสานตอนกลางตอนล่างก็เบาบางหน่อยนะครับ ยกเว้นที่โคราช นะครับ โคราชบุรีรัมย์อาจจะมีในช่วง หัวค่ำนะครับ พอดึกมาก็ ขึ้นสู่อีสานตอนบนนะครับ บริเวณบึงกาฬ นะครับ วันนี้แถวสกลนครเราน่าจะกรีดยางได้นะครับ วันนี้สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์แถวนี้กรีดยางได้นะครับ วันนี้สบายๆเลยนะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องรับทราบโดยทั่วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับ เช้านี้ก็จะแดดในหลายพื้นที่เลยนะครับ เช้านี้ก็จะแดดปลอดโปร่งในหลายพื้นที่เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวเกษตรกรในการดำนา หลายท่านหลายคนก็เสร็จแล้วนะครับ แต่หลายท่านหลายคนก็ยังถอนกล้าอยู่นะครับสำหรับเช้านี้อยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ